เราไปดูที่ต้องดูดีกว่านะคือเรื่องคนนี้เลยครับคุณแซมแบงค์แมนฟรีนะครับเมื่อวานเป็นวันประวัติศาสตร์นะครับเป็นการตัดสินคดีของคณะลูกขุนนะย้ำว่าคณะลูกขุนนะไม่ใช่ผู้พิพากษาหลัก คณะลูกขุนหลักนิวยอร์กนะครับหลังจากฟังเอกสารฟังการโต้แย้งฟังการอภิปรายอะไรก็ตามนะการ hearing ทั้งหมดที่ผ่านมาสู้คดี ให้เหตุผลมาเรียบร้อยแล้วแซมบอกมีเหตุผลเพราะว่าอย่างนี้ผมมองว่ามันไม่ผิดเอาเงินลูกค้าไปใช้อะไรก็ว่าไปนะครับก็ ฟังจนหมดแล้วนะครับ คณะลูกขุนส่วนใหญ่ครับบอกเลยครับตัดสินฮะ ยากที่แซมจะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบครั้งนี้นะครับตัดสินว่าผิดฮะผิดเต็มๆเลยเจ็ดข้อหานะไม่ว่าจะเป็นนะไม่อยากจะอ่านเลยนะหลายกระทงเหลือเกินนะเรื่องของการ fraud manipulation การ โอ้เยอะแยะไปหมดนะการฉ้อโกงข้อหาการฉ้อโกงการฟอกเงินคือโดนครบทุกข้อหาเจ็ดข้อหานะฮะ คุกเนี่ย เนี่ยฮะคุกเนี่ย ร้อยสิบร้อยสิบปีนะร้อยสิบมันจะขนาดนั้นนะทำให้แล้วมันตัดสินเป็นคดีอาญาไงไม่ใช่คดีแพ่งอาญานี่คือต้องไปรับโทษนะฮะหนึ่งร้อยสิบปีที่แซมอาจจะต้องโดนนะครับก็เรียกว่าเป็นวันที่หนักหนาสำหรับแซมพอสมควรนะฮะเอ่อหลังจากนี้เมื่อคณะลูกขุนตัดสินใจแบบนี้แล้วเนี่ยนี่คือ trial นะของ trial ของคณะลูกขุนนะ ก็ต้องไปว่ากันที่ผู้ผู้พิพากษานะรูอิสนะจอห์นรูอิสเนี่ยจะเอายังไงนะครับเอ่อกำหนดการการตัดสินของผู้พิพากษานะครับก็จะอยู่ปีหน้าเดือนสาม March นะฮะคือประมาณเดือนสามปีหน้า เดี๋ยวเราไปติดตามกันอีกทีอันนั้นคือ final final นะคือผู้พิพากษาอันนี้คือคณะลูกขุนเคลียร์แล้วนะครับแล้วก็เมื่อคณะขุนตัดสินใจแบบนี้นะผมบอกได้เลยว่าโดนนะฮะคงจะไม่คงจะไม่ไม่น่ารอดนะฮะน่าจะต้องโดนอย่างแน่แน่แท้แล้วนะฮะ ไปดูนะฮะนี่คือ Financial Times นะครับ Financial Times ก็รายงานเช่นเดียวกันคือกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งของทุกสำนักข่าวไม่ว่าจะเป็น Financial Times Bloomberg นะฮะซึ่งปกติก็รายงานข่าวอิสราเอลอะไรว่าว่าไปนะครับก็เอาแซมแบงค์แมนฟรีเนี่ยขึ้นหน้าหนึ่ง หน้าหนึ่งอันที่หนึ่งนะฮะหัวข้อแรกเลยนะครับก็ตรงกันหมดนะ Financial Times ก็เอาขึ้นหน้าหนึ่งเช่นเดียวกันนะฮะทีนี้ ประเด็นนะที่อยากจะชี้ให้เห็นนะฮะหลายคนติดตามข่าวนี้หรือบางคนก็ไม่ค่อยติดตามเฉยๆพี่ผมทำใจแล้วว่า เอฟ ที เอ็กซ์ ผมไม่ได้คืนเออหรือบางคนก็บอกว่าผมไม่ได้เสียหายจาก เอฟ ที เอ็กซ์ พี่จะไปสนใจข่าวนี้ทำไมนะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าคุณต้องสนนะฮะ เอ่อความสำคัญของเอ่อไอการตัดสินคดีของ SBF เนี่ยมันเกี่ยวพันถึง regulatory มันเกี่ยวพันถึงการกำกับดูแลในอนาคตเพราะฉะนั้นมาตรฐานบรรทัดฐานเนี่ย ไอคดีกระทงต่างๆที่แซมจะโดนเนี่ย มันจะต้องไปเกี่ยวข้องกับกฎที่จะต้องวางรากฐานครั้งต่อไปนะไม่ว่าจะเป็นทั้งที่อังกฤษเองคือประเทศอื่นก็มองนะฮะแล้วว่าจะต้องจัดการไงที่ฮ่องกงก็ต้องมองคดีนี้เป็นหลักนะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้งั้นกฎที่จะเกิดขึ้นมันจะต้อง เอ่อครอบคลุมไปถึงตรงไหนนะฮะอันนี้คือถามว่าต้องติดตามไหม <laughs> ต้องติดตามนะฮะแล้วก็ในมุมของผมเนี่ย ถ้าถ้าการตัดสินคดีเนี่ยมันยังไม่แล้วเสร็จหรือมันยังไม่ ไม่ชัดเจนนะแต่นี่มันก็ค่อนข้างชัดเจนระดับหนึ่งแล้วนะ มันจะกำกับดูแลยากอ่ามันการกำกับดูแลยากเพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์คดีครั้งนี้เนี่ยเกี่ยวพันถึงคุณแกรี่เกนสเลอร์ โดยตรง นะการที่แกรี่เกนสเลอร์จะไปฟ้อง Coinbase จะไปฟ้อง Binance นะฮะ คุณก็ต้องดูดูดูเคสของ ไอ้ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยเป็นหลักนะฮะว่าไอ้ความผิดพลาดของกลตสหรัฐเองที่ก็ไม่ได้ไปกำกับดูแลเขาเลยนะฮะไม่เคยฟ้อง เอฟ ที เอ็กซ์ แม้ในครั้งเดียวแม้กระทั่งเขาโกง fraud ครั้งยิ่งใหญ่นี่คือครั้งยิ่งใหญ่ของโลกครั้งหนึ่งเลยนะ ขนาดนี้นะแกรี่เกนสเลอร์ยังไม่เคยเอ่ยปากคำว่าแซมแบงค์แมนฟรีดหรือว่า เอฟ ที เอ็กซ์ สักแอะเดียวเลยนะคือยังไม่เคยเอ่ยเลยนะ แล้วก็บอกใช้ให้คำอ้างว่าไม่ไม่อยากจะไปพูดถึงคนใดคนหนึ่งนะ specific case แม้แต่คุณฟ้อง Binance กับเอ่อ Coinbase นะในขณะที่ เอฟ ที เอ็กซ์ คุณไม่เคยฟ้องเลยนะจนกระทั่งมัน fraud ขนาดนี้แล้วมันก็ทำล่มจมขนาดนี้นะก็ยังไม่ยอมทำซึ่งเลือกปฏิบัติอย่างชัดเจนอืม เอ่อนอกเหนือจากนี้คือผมไม่อยากให้ให้ให้เพื่อนๆติดตามในมุมแกรี่แค่เรื่องของ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะแล้วก็การการ regulate altcoin การ regulate เอ่อ exchange เป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งนะถ้า Bitcoin Crypto จะกลับตัวมันปราศจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลยถ้าคุณยัง regulate exchange ไม่จบแล้ว exchange ที่ไหนมันจะ operate ได้อย่างถูกกฎหมายแล้วเงินที่ไหนมันจะไหลเข้านะฮะถ้า Coinbase ก็ยังฟ้องกันไปฟ้องกันมากับเอ่อ กับกลตเงี้ยนะถ้าผมเป็นนักลงทุนสถาบันกูจะเอาเงินเข้าไปดีไหมเนี่ยนะเข้าไปเสร็จแล้วก็ <laughs> ยังฟ้องกันไม่จบนะฮะเอ่ออันนี้คือสิ่งที่จะต้องติดตามเลยนะเพราะฉะนั้นคดีคดีแซมมันมากกว่าที่คุณคิดนะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเอ่อทำผิดก็โดนลงโทษดีแล้วสมน้ำหน้านะครับมันไม่ใช่แค่นั้นนะฮะแต่เอ่อมันค่อนข้างชัดเจนนะว่าทำผิดจริงๆนะครับแล้วก็การออกมาให้คำตอบประชาชน เอ่อไม่ชัดเลยนะครับอ้างว่าการไปการเอาเงิน นักลงทุนไปทำนู่นทำนี่เนี่ยถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงซึ่งฟังแล้วว่าไม่ไม่ค่อยค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับกับกับวิธีพูดแบบนี้นะของคุณแซมนะ